สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ryuisnow Podcast และผมริวนะครับ ryuisnow คือรายการที่จะมาเล่าเรื่องที่น่าสนใจนะครับ ทั้งเรื่องของ Trendy Music Lifestyle นะครับ ติดตามกันได้ทุกสัปดาห์ฮะ ช่วงนี้นะครับ หลายๆคนคงจะมีความเครียดเกี่ยวกับเรื่องของโควิด สิบเก้า ที่ระบาดในรอบสองนะฮะ แล้วก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะลดจำนวนผู้ติดเชื้อใหม่ได้เลยนะครับ และนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นในการที่ริวจะมาทำพอดแคสต์ในช่วงนี้นะครับ เนื่องจากว่า เอ่อ หนึ่งเนี่ยคือ work from home ด้วยนะครับ สอง คือผมอยากจะหาอะไรทำสนุกสนุกแก้เซ็งแก้เครียดนะครับ การทำพอดแคสต์เนี่ยก็เลยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ริวสนใจนะครับผม จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าคิดมาว่าจะทำตั้งแต่ปีที่แล้วแหละ แล้วก็ยังไม่ได้ยังไม่ว่างทำสักทีนะฮะ คราวนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีในการเริ่มต้นทำพอดแคสต์นะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ในวันนี้นะครับถือว่าเป็น อี พี ศูนย์นะฮะ เป็น อี พี ที่เราจะมาแนะนำตัวนะครับว่าผมเป็นใครทำอะไรอยู่ณตอนนี้นะครับ ก็ผมเป็นพนักงานประจำที่สนใจเรื่องของ อ่า การเขียนบทความการทำคอนเทนต์ต่างๆนะครับผม แล้วก็สนใจที่ที่สนใจมากสุดคือจะเป็นเรื่องของเพลงเนาะ เรื่องของแบบไลฟ์สไตล์ทั่วไปตอนนี้เขากำลังพูดถึงอะไรกันอยู่ นี่แหละครับ จึงเป็นที่มาของ ryuisnow นะครับ ไหนๆวันนี้ก็เป็น อี พี ศูนย์นะฮะ ผมก็เลยคิดว่าจะมาพูดถึงอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำพอดแคสต์ของผมดีกว่านะครับ วันนี้เนี่ยผมใช้ชื่อตอนว่า เทสอุปกรณ์ที่ไปประมูลมาได้ ผมประมูลอะไรมาได้ล่ะครับ ก็ประมูลไมค์นี่แหละฮะ ไมค์นับโวนะครับ ซึ่งผมไปประมูลมาได้ในชิลินโดนะครับ ราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท คือตอนแรกเนี่ยคิดว่า อืม หกร้อย ก็เอาอยู่นะ แต่พอดู พอ พอประมูลล่าสุดเมื่อประมาณก่อนปีใหม่นะฮะ ราคามันแบบว่าน่าจะคนไปต่างจังหวัดมั้งครับ เลยไม่ค่อยมีใครมาเล่น ก็เลยประมูลได้ในราคานี้นะครับ ก็จัดการ test อะไรเสร็จเรียบร้อยนะฮะ อยู่หลายวัน แล้วคิดว่า เออ ก็เลยว่า เออ งั้นลอง test ขำๆก่อนละกัน ยังไม่ ยังไม่ใช้จริง ก็เลยโพสต์ลง Facebook นะครับ แล้วก็มีแบบมีเพื่อนๆที่รู้จักเนี่ยก็เลยบอกว่า เออเนี่ย ทำไมไม่ลองซื้อพวกแบบ Phantom สี่สิบแปด โวลต์มาล่ะ หรือว่าเป็นแบบ ยู เอส บี Sound Card มา อ่ะ <laughs> ก็เลยไปซื้อ ยู เอส บี Sound Card มาอีกหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งผมไปกดมา ยี่ห้อโยกิน อันนี้ไม่ได้ประมูลนะครับ อันนี้ซื้อมาแบบมันลดราคาอยู่พอดีนะฮะ ยี่ห้อ ยู อาร์ จี อาร์ ดับเบิลยู เอ็น นี่ โยกรีนป่ะ เออ นั่นแหละ <laughs> คือผมอ่านในรีวิวแล้วเขาบอกว่าเป็นยี่ห้อที่คุณภาพคุ้มราคามากๆนะครับ คือ ราคาที่ผมซื้อมาเนี่ยประมาณแบบตก สองร้อย กว่าบาท คือไม่บวกค่า ถ้า ถ้าไม่บวกค่าส่งก็ประมาณ สองร้อย กว่าบาท แต่ถ้าบวกแล้วก็ สามร้อย ต้นๆเนาะ สามร้อย นิดๆ คือพอดีมีเพื่อนแนะนำมา ก็เลย เออ งั้นลองดูดีกว่า เผื่อจะทำให้ตัวรายการพอดแคสต์มันแบบคุณภาพเสียงมันดีขึ้นนะครับ ก็คุณภาพเสียงเป็นยังไง ชอบไหม อะไรยังไงบ้างนะครับ ลองแนะนำหรือติชมกันเข้ามาได้ด้วยนะครับ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ <laughs> อี พี ศูนย์นะเนาะ แนะนำตัวแล้วก็รวมไปถึงพูดถึงอุปกรณ์ที่ผมใช้ สำหรับ อี พี ศูนย์ก็ประมาณนี้นะครับผม และนี่ก็คือ ryuisnow ใน อี พี ศูนย์ นะครับ ถือว่าเป็นการแนะนำตัวคร่าวๆแล้วกันนะครับ สำหรับ อี พี หน้านะครับ จะมาพูดถึงเรื่องอะไรนะครับ ก็สามารถติดตามกันได้ผ่านทาง Facebook YouTube ryuisnow นะครับ แล้วก็ Soundcloud ryuisnow เช่นเดียวกัน เว็บไซต์ ryuisnow dot com นะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็แฮปปี้ในช่วงที่เราต้อง work from home อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับผม สวัสดีครับ